ตอบของครูดานินะคะ มาจากคุณลินนะคะ จังหวัดกัมพูชาไม่ใช่จากจังหวัดนะคะ ไม่ใช่จากจังหวัดนะคะ จากประเทศกัมพูชากันเลยนะคะ <laughs> นะคะ มีกระดิ่งด้วยนะคะ จากกัมพูชานะคะ สวัสดีค่ะครู หนูทำสบู่กลีเซอรีน ใส่สมุนไพรลงไปแล้วไม่ใส่สารกันเสีย สบู่จะมีอายุการใช้งานนานไหมคะ สบู่จะอยู่ได้กี่เดือนคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ คุณลินจากกัมพูชาสุดยอดนะคะ ครูนะคะไปไกลประเทศต่างประเทศเลยนะคะ กัมพูชาถามว่าทำสบู่กลีเซอรีนใส่สมุนไพรลงไป ไม่ใส่สารกันเสียสบู่จะมีอายุการใช้งานนานไหมคะนะคะ เรื่องอายุการใช้งานเนี่ยถามครูดานิมาเยอะเช่นเดียวกันนะคะ เรื่องนะคะ การใส่สารกันเสียไม่ใส่สารกันเสียครูดานิจะตอบอย่างนี้นะคะ คุณลินนะคะ ถ้าคุณลินทำสบู่กลีเซอรีนโดยการใส่สมุนไพรสดลงไปในสบู่ครูดานิแนะนำให้คุณใส่สารกันเสียลงไปด้วยค่ะ เพราะป้องกันเชื้อราในสบู่ค่ะนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำสบู่ออกมาแล้วคุณใส่สมุนไพรสดลงไปแล้วคุณไม่ยอมใส่สารกันเสีย มันมีสิทธิ์ที่จะเกิดเชื้อราในสบู่ได้นะคะ เราต้องป้องกันโดยการใส่สารกันเสียลงไปค่ะ ถ้าคุณทำสบู่ขาย แต่ถ้าคุณทำสบู่ใช้เอง คุณใส่สมุนไพรสดลงไป คุณจะไม่ใส่สารกันเสียก็ได้ เพราะคุณใช้เองไงคะนะแต่เมื่อไรก็ตามที่คุณทำขายครูดานี่แนะนำให้คุณใส่สารกันเสียลงไปค่ะนะคะ แล้วถามว่ามีอายุการใช้งานนานไหม ถ้าคุณทำสบู่ออกมาโดยการใส่สมุนไพรสดลงไป แล้วคุณใส่สารกันเสียลงไป สบู่จะมีอายุการใช้งาน 2 ปีค่ะ เพราะอายุการใช้งานของสบู่จะมีเท่าอายุของสารกันเสียที่คุณใช้ค่ะนะคะ แต่ถ้าคุณทำสบู่ใช้เอง แต่คุณใส่สมุนไพรสดเข้าไป แล้วคุณไม่ได้ใส่สารกันเสีย จะมีอายุการใช้งานนานไหม ถามว่านานไหม อันนี้ขึ้นอยู่กับการเก็บรักษาของคุณค่ะนะคะ บางคนก็อยู่ได้เป็นปีนะคะ ถ้าคุณเก็บรักษาดี บางคนก็อยู่ได้แค่อาทิตย์เดียวราก็ขึ้น บางคนก็อยู่ได้เดือนหนึ่งไม่เห็นเกิดอะไรขึ้น บางคนอยู่3 เดือนก็ไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นนะคะ อยู่ที่การเก็บรักษาของคุณ อยู่ที่การใส่สมุนไพรของคุณ อยู่ที่การตุ๋นของคุณด้วยค่ะนะคะ ถ้าคุณใส่สมุนไพรสดลงไปแล้วนะคะ มันไม่เกิดเชื้อรา มันไม่เกิด จุดดำๆขึ้นในสบู่ สมุนไพรคุณก็ใช้จนฝ่าจะหมดได้ มันก็อยู่ได้เป็นปี2ปีมันก็เป็นไปได้ แต่ถ้าคุณใส่สมุนไพรสดลงไป แล้วมันเกิดดำๆขึ้นภายในวัน2วันมันก็เป็นไปได้ ฉะนั้นคำว่าอายุการใช้นานของสบู่อยู่นานไหม ขึ้นอยู่กับวิธีการทำและการเก็บรักษาของคุณค่ะสำหรับคนที่ไม่ได้ใส่สารกันเสีย แต่สำหรับคนที่ใส่สารกันเสีย มันอยู่มีอายุการใช้งานประมาณ2ปีนะคะ แต่ถ้าเผื่อคุณทำสบู่โดยการใส่ผงสมุนไพรลงไปเนี่ยนะคะ สบู่คุณจะอยู่ได้นาน ถ้าคุณไม่ใส่สารกันเสีย สบู่คุณก็อยู่ได้นานเลย เพราะว่าผงสมุนไพรที่คุณซื้อมา วิธีการทำของเขาอาจจะได้มาตรฐานไงคะเขาผ่านการฆ่าเชื้อมาเรียบร้อยแล้ว มันไม่มีเชื้อราในนั้นแล้วอะค่ะ เวลาคุณเอามาใส่สบู่ สบู่ของคุณก็ไม่มีเชื้อรา มันก็ใช้ได้นานจนฝาสบู่คุณจะหมดนะคะ สรุป ถ้าเราทำสบู่ใส่สมุนไพรลงไปแล้วไม่ใส่สารกันเสียจะมีอายุการใช้งานนานไหม อายุการใช้งานนานหรือไม่ขึ้นอยู่วิธีการเก็บรักษาของคุณค่ะ มันเป็นไปได้ว่าอยู่ได้วันหนึ่ง1เดือน2เดือน3เดือนอยู่ได้หมดนะคะ แต่ถ้าคุณใส่สารกันเสียลงไป สบู่ของคุณจะมีอายุการใช้งาน2ปีค่ะ อันนี้ก็เป็นคำตอบสำหรับครูดานินะคะ คุณลินสำหรับกัมพูชานะคะ สรุปง่ายๆ ถ้าคุณอยากจะทำสบู่ขายใส่สารกันเสียไปค่ะนะคะทำขายใส่สารกันเสียเลยค่ะ เป็นการป้องกันที่ดีที่สุดนะคะ